เรื่อง ชะตาไม่ถึงฆาต สาปเสือช่วยไว้ ตาชุ่มกับตาเก่ง เป็นพรานคู่หูที่เข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันมานานหลายปี จนทั้งคู่ ล่วงเข้าวัย50เศษแล้ว แต่ตาเก่งนั้นโชคร้ายเป็นไข้ป่าและเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนนี้ ทำให้ตาชุ่ม จึงต้องเดินเข้าป่าเพียงลำพังในคราวนี้ ถึงแม้ทั้งสองคนนั้น ก็จะเป็นพรานมือฉมังอยู่แล้ว สามารถเข้าป่าได้เพียงลำพัง และเดินป่าได้อย่างช่ำชอง และคนทั้งสอง ก็เคยเข้าป่าเพียงลำพังอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน แต่การเข้าป่าล่าสัตว์เพียงคนเดียวนั้น มักจะเป็นการล่าสัตว์เล็กซะมากกว่า เช่นการล่ากระต่ายค่างนก และสัตว์ขนาดที่ใหญ่ที่สุดในการออกล่าเพียงลำพังนั้นก็จะเป็นกวางหรือไม่ก็หมูป่า แต่ถ้าหากเป้าหมายเป็นสัตว์ใหญ่ อย่างกวางขึ้นไป กระทิงหรือวัวแดง ตาชุ่มกับตาเก่งนั้นต้องไปด้วยกันเสมอ เหตุผลก็เพราะว่าสัตว์ใหญ่เหล่านี้ มักจะมีความเสี่ยงที่จะยิงนัดเดียวแล้วเอาไม่อยู่ ดังนั้น จึงต้องมีคนช่วยยิงซ้ำ และอีกเหตุผลประการหนึ่งก็คือ เมื่อยิงสัตว์ใหญ่เหล่านี้ได้แล้ว การจะนำเนื้อออกมานั้นจะสะดวกกว่ามาก ถ้าหากว่ามีสองคนช่วยกัน และในปีนี้ ตาชุ่มนั้นอยากจะได้กระทิงสักตัว แต่เพื่อนคู่หูอย่างตาเก่งนั้นก็ได้ตายจากไปเสียแล้ว ตาชุ่มก็เลยอยากจะลองเสี่ยงล่าเพียงคนเดียวดูบ้าง และครั้นจะไปชวนพรานคนอื่น หรือพรานหนุ่มๆในหมู่บ้าน ซึ่งก็มีหลายคนที่อยากจะตามตาชุ่มออกมาล่าสัตว์ ตาชุ่มก็กลัวว่าการด้อยประสบการณ์ของพวกคนเหล่านี้ จะทำให้การล่ายุ่งยากมากกว่าเดิม เพราะ ต้องคอยบอกคอยสอนในเรื่องป่าไปด้วย ดังนั้นตาชุ่ม จึงตัดใจ ออกไปล่ากระทิงเพียงคนเดียวดีกว่า และการเข้าไปในป่าหาถิ่นอาศัยของพวกกระทิงหรือวัวแดงนั้น ตาชุ่มก็กำหนดเป้าหมายเอาไว้แล้ว มันคือที่โป่งทุ่งหินทับนั่นเอง ซึ่งเดินทางไป ราวๆ1 วันเต็มๆจึงจะถึงที่หมายได้ ตาชุ่มกับตาเก่งเคยผูกห้างยิงสัตว์เอาไว้ บนต้นประดู่ใหญ่ ขนาด3 คนโอบ อยู่ใกล้ๆโป่งแห่งนั้น และที่ผ่านมาโป่งแห่งนั้นตาชุ่มกับตาเก่งก็เคยล่ากระทิงได้มาแล้วหลายตัว เนื่องจาก โป่งแห่งนี้มันอยู่ติดกับทุ่งหญ้ากว้าง ที่มีแผ่นหินขนาดรถ10 ล้อวางเรียงกันอยู่กลางทุ่งถึง3 แผ่น จนพรานและคนหาของป่าตั้งชื่อบริเวณนี้ว่าทุ่งหินทับ จากลักษณะภูมิประเทศดังกล่าว และหญ้าที่ขึ้นบริเวณนี้ ก็เป็นหญ้าจำพวกที่เป็นอาหารของสัตว์เท้ากีบได้เป็นอย่างดี จึงไม่แปลกที่จะพบกระทิงหรือวัวแดงในพื้นที่รอบๆนี้ ตาชุ่มเดินทางทิ้งที่หมาย มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ตะวันตกดินไปครึ่งดวงแล้ว โชคดีที่ห้างเก่านั้นพอใช้ได้ เพียงแค่มัดลูกห้างใหม่บางส่วนก็สามารถใช้การได้แล้ว ดังนั้นตาชุ่ม จึงขึ้นห้างก่อนฟ้าจะมืดสนิทเพียงไม่นาน แต่วันนี้ ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างตาชุ่มนัก เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงตอนหัวค่ำ จู่ๆก็เกิดลมกรรโชกแรง พร้อมกับฝนตกลงมาสู้เดียวแล้วก็หยุดไป มันเป็นฝนไล่ช้างกลางฤดูแล้ง ตามภาษาของชาวบ้าน ที่อธิบายเหตุการณ์แบบนี้ แม้มันจะไม่ได้สร้างความลำบากให้กับตาชุ่มมากนัก แต่สภาวะอากาศแบบนี้ตาชุ่มรู้ดีว่า สัตว์ป่าจะกลัวและไม่ค่อยออกมาหากิน อย่างปกติ ดังนั้น โป่งทุ่งหินทับ ที่ตาชุ่มคาดหวังว่า จะได้พบสัตว์น้อยใหญ่ให้เลือกยิง โดยเฉพาะกระทิงที่ตาชุ่มหมายมั่นปั้นมือว่าจะล่าได้ในคราวนี้ จึงไม่ปรากฏให้เห็นเลย แม้ตาชุ่มจะทางตาเฝ้ามองเฝ้ารอ จนเวลาผ่านล่วงเลยไปยันเที่ยงคืน ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ป่า ที่จะลงมากินโป่งให้ล่าเลย ดังนั้น ตาชุ่ม จึงถอดใจ และเอนตัวลงนอนหลับณเวลานั้นเอง และก็มาสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อตะวันทอแสงส่องสว่างให้มองเห็นอะไรได้ชัดเจนไปทั่วแล้ว หากกะเวลามันก็คงราวๆ7 โมงเช้าแล้ว แต่ตาชุ่มนั้น ไม่ได้ตื่นขึ้นมา เนื่องจากแสงดวงอาทิตย์ขึ้น ตาชุ่มนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เพราะเสียงย่ำใบไม้เสียงดังกรอบแกรบ อยู่ใต้ห้าง ตาชุ่ม ค่อยๆพลิกตัว มองไปที่ใต้ห้างอย่างช้าๆมองลงไปที่ตำแหน่งที่เกิดเสียง และสายตาก็ได้เห็นกระทิงตัวหนึ่ง มันโตเต็มวัยแล้ว มีสีน้ำตาลอมดำมันคลับ เจ้ากระทิงตัวนี้ มันกำลังเดินอ้อยอิง ไปที่โป่งหน้าห้างอย่างใจเย็น มันน่าจะเป็นกระทิงโทน ตาชุ่มคิด เพราะมองไปรอบๆแล้ว ก็ไม่เห็นกระทิงตัวอื่น ตาชุ่มจึงปล่อยให้เจ้ากระทิงนั้นเดินเลยไปก่อน จนกระทั่ง มันเดินถึงบริเวณโป่งหน้าห้าง ตาชุ่มถึงได้หยิบปืนขึ้นมาเล็ง แม้จะหวั่นใจอยู่บ้างว่า กระสุนปืนนัดเดียวจะเอาเจ้ากระทิงตัวนี้อยู่หรือไม่ แต่เมื่อเล็งไปที่ซอกขาหน้า ตรงตำแหน่งของหัวใจซึ่งมันเป็นจุดตายได้แล้ว ตาชุ่มก็ลั่นไกทันที เจ้ากระทิงก็ล้มฟุบลงอย่างฉับพลัน แต่แค่ราวๆ5 วินาทีเท่านั้น มันก็ลุกขึ้นกระโจนเข้าไปทางป่าทึบใกล้ๆโป่งอย่างรวดเร็ว ตาชุ่มก็นึกเสียดาย ถ้าตาเก่งมาด้วยทั้งคนและยิงซ้ำอีกนัด คงจะได้เจ้ากระทิงตัวนี้เป็นแน่ ถึงกระนั้นตาชุ่มก็ไม่ได้หมดหวังเสียทีเดียว เมื่อเก็บข้าวของลงจากห้างแล้วก็มาสำรวจดูก็พบว่า กระสุนน่าจะเข้าตรงที่จุดสำคัญ เนื่องจากกองเลือดที่โป่งนั้นเป็นสีแดงเข้มอมดำ อาจจะไม่ตัดขั้วหัวใจ แต่ ก็น่าจะทะลุเข้าปอด เจ้ากระทิงตัวนี้ คงไปได้อีกไม่ไกล ตาชุ่มคิด และตัดสินใจ ตามรอยไป โดยคาดหวังว่า เจ้ากระทิงตัวนี้มันคงจะตายลงในระยะทางไม่เกิน500 เมตรเป็นแน่ การตามรอยนั้นก็ง่ายดาย เพราะมีรอยเลือดหยดเป็นทางอยู่แล้ว ถึงกระนั้นตาชุ่ม ก็ตามรอยไปอย่างช้าๆ และระมัดระวังตัวทุกฝีก้าว เพราะรู้ดีว่า หากเจ้ากระทิงมันจนตอก มันอาจจะพุ่งสวนทางมาทำร้ายเอาได้ ตาชุ่ม ตามรอยเลือด มาได้ราวๆ200 เมตรแล้ว รอยเลือดก็ยังคงชัดเจน แต่ตาชุ่ม ก็ต้องชะงัก เมื่อมองไปเบื้องหน้าแล้วเห็นหลังชายคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นพรานป่า เพราะตะพายปืน อยู่ด้วย หะแรกตาชุ่มก็คิดจะตะโกนเรียก แต่ก็กลัวว่า จะเป็นการบอกเจ้ากระทิงให้รู้ตัวจนมันเตลิดไปไกล ดังนั้นก็เลยตัดสินใจเร่งฝีเท้าขึ้นแทน เพื่อให้ทันกับชายคนนั้น และจะบอกว่า กระทิงตัวนี้แกเป็นคนยิงไว้ อย่ามาแย่งของแกไป แต่เมื่อตาชุ่มเร่งฝีเท้าขึ้น มันก็แปลก เพราะ เมื่อเร่งฝีเท้าขึ้นมากเท่าไร แต่ก็ไม่ทัน ชายที่ดูเหมือนพรานป่าคนนั้นเลย จนต่อมาไม่นานนักตาชุ่มก็เห็นชายคนนั้นเดินหักออกไปทางขวามือ เบนออกจากรอยเลือดหยดของกระทิง ที่มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเส้นตรง ทำให้ตาชุ่มแปลกใจ คิดว่าจะตามชายคนนั้นไปดีหรือจะตามรอยเลือดกระทิงต่อดีตาชุ่มยืนคิดอยู่สักครู่หนึ่งก่อนนึกขึ้นได้ว่าท่าทางและการแต่งชุดของพรานป่า ที่เห็นนั้น มันคล้ายกับตาเก่งเพื่อนของแกมาก ดังนั้นแกเลยตัดสินใจ ตามชายคนที่เหมือนพรานป่าคนนั้นไป เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าพรานคนนี้มันเป็นใครกันแน่ ทำไมมันคล้ายกับตาเก่งเพื่อนของแกที่ตายไปแล้วเมื่อปีกายมาก ตาชุ่มเดินตามชายคนนั้น มาแค่พักเดียวพอมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ร่างของชายคนนั้น ก็หายไปเสียดื้อๆ ไม่มีร่องรอยว่ามีคนเดินผ่านมาบริเวณนั้นมาก่อนเลยทำเอาตาชุ่มงุนงงอยู่พักใจ จะว่าแกตาฝาดหรือมันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเดินตามหลังชายคนนั้นมาหลายนาทีแล้ว จะว่าเป็นผีป่าหลอกหลอน มันก็แปลกตรงที่ว่าตอนนี้ตะวันขึ้นโด่งฟ้าอยู่นู่น ดังนั้นตาชุ่มจึงเดินย้อนมาที่รอยเลือดของกระทิง และจะเดินตามรอยต่อไป ฉับพลันนั่นเอง ก็เกิดสายลมพัดมาวูบหนึ่ง กลิ่นสาบฉุนกึก เข้าจมูกตาชุ่มอย่างจัง มันเป็นกลิ่นสาบของเสือนั่นเอง ตาชุ่มลังเลที่จะตามรอยกระทิงต่อเพราะเจ้าเสือโคร่งตัวนี้มันน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ถ้ามันดักรอตะปบเอา จะยากที่จะป้องกัน แม้จะเป็นกลางวันเช่นนี้ก็ตาม ตาชุ่มจึงคิดว่าจะทำอย่างไรดี แล้วแกก็นึกขึ้นได้ หนีเสือมันก็ต้องหนีขึ้นต้นไม้สิ แกจึงเดินจ้ำอ้าวไปที่ต้นไม้ ต้นที่เห็นชายพรานป่าคนนั้นหายตัวไป แล้วก็รีบปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้สูง และจากตรงนั้นเอง แกก็ได้เห็นกับตาว่า แนวรอยเลือดหยดของเจ้ากระทิง มันมุ่งไปนั้นเบื้องหน้าอีกไม่ไกลเลย มันมีป่าละเมาะ สูงท่วมหัว อยู่พุ่มหนึ่งในสุมทุมพุ่มไม้นั้น มีร่างสีน้ำตาลอมดำ ทะมึนยืนจ้องมองมายังรอยเลือด ที่มันเพิ่งเดินผ่านไป เหมือนรออะไรอยู่ ใช่แล้ว เจ้ากระทิงมันรอพรานคนที่ยิงมัน เดินตามทางรอยเลือดมา นั่นเองหากตาชุ่มเดินตามรอยไปอีกไม่ไกลเลย จะเข้าทางเจ้ากระทิงที่บาดเจ็บ มันจ้อง พุ่งเข้าขวิด แต่เพราะ ตาชุ่มเห็นร่างของชายคนหนึ่งที่เหมือนพรานป่าเสียก่อน และทำให้ตาชุ่มไม่เดินไปที่ตรงนั้น และเพราะกลิ่นสาบของเสืออีกทีหนึ่ง ที่ทำให้ตาชุ่ม ต้องหนีขึ้นบนต้นไม้ ทำให้เจ้ากระทิงบาดเจ็บมันลอเกอร์ ตาชุ่ม คิดว่าดวงชะตาของแกคงยังไม่ถึงฆาตทำให้แกรอดมาได้ ตาชุ่มอยู่บนต้นไม้สูง มองเห็นเจ้ากระทิงจากตรงนั้น และไม่นานนัก แกก็เห็นเหตุการณ์ต่อมา เจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่ มีขนาดสัก7 ศอกเห็นจะได้ตัวหนึ่ง หมอบคลานอย่างเงียบกริบ ค่อยๆขยับล่างไปใกล้ๆเจ้ากระทิงบาดเจ็บทางด้านหลัง มันคงเป็นเสือโคร่งตัวที่ตาชุ่มได้กลิ่นสาบนั่นเอง มันเล็งเจ้ากระทิงบาดเจ็บ ไว้เป็นเหยื่ออยู่แล้ว และเมื่อได้ระยะ เจ้าเสือโคร่งก็โจมตีเจ้ากระทิงบาดเจ็บอย่างฉับพลัน และก็ล้มเจ้ากระทิงให้มาเป็นเหยื่อได้ไม่นานนัก เนื่องจากเจ้ากระทิงนั้นมันบาดเจ็บและอ่อนล้าเต็มทีแล้ว มันจึงตกเป็นเหยื่อของเจ้าเสือโคร่งตัวนี้อย่างง่ายดาย ตาชุ่มจึงได้แต่พึมพำขึ้นว่า ไอ้ลายเอ้ย กระทิงตัวนี้กูยกให้มึงก็แล้วกัน ถ้ากูไม่ได้กลิ่นสาบของมึงนะ กูคงเดินไปให้กระทิงขวิดตายแล้ว และต่อมาราวๆชั่วโมงกว่า เสือโคร่งที่กินเนื้อกระทิงแค่ส่วนหน้าท้องเท่านั้น ก็เดินลับหายเข้าไปในป่าทึบ ตาชุ่มก็รีบลงจากต้นไม้แล้วเดินทางกลับบ้านทันที โดยไม่สนใจซากกระทิงตัวนั้นเลยแม้แต่น้อย